คณะกรรมการโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนไทยจัดกิจกรรมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย ประกวดบทกวี และประกวดโครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สโมสรไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย โดยประธานฝ่ายสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนภาครวมไลออน สามหนึ่งศูนย์ พลอากาศตรีหญิงสิริพรปาลกวงศ์ณอยุธยา และคณะกรรมการ ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสพฐกระทรวงศึกษาธิการได้จัดกิจกรรมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยแข่งขันแต่งบทกวีและประกวดโครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนขึ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสโมสรไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ดำเนินการแข่งขันในระดับจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้ได้คัดเลือกทีมโรงเรียนที่ชนะการแข่งขันอันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ สาม เข้ามาแข่งขันในระดับภาคของไลออน ไลออนประเทศไทยได้แบ่งการบริหารงานออกเป็น หก ภาคจัดการแข่งขันในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม มี สิบหก สนามการแข่งขัน เพื่อคัดเลือกทีมที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ สาม เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับประเทศ ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีโทรทัศน์กองทัพบก ในการแข่งขันระดับประเทศนี้ โรงเรียนที่ชนะเลิศ จะได้ครองถ้วยพระราชทานจากกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ สาม จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศจากศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
เราไลออนมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดกิจกรรมนี้ ในปีนี้มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทีม มีนักเรียนและคุณครูที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ คน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดียิ่ง ที่ทำให้ไลออนมีโอกาสได้รวมตัวกันทั้งประเทศทำกิจกรรมดีๆนี้เพื่อสนองต่อในพระประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสืบต่อไป